ใครที่เกิดราศีพฤษภขอให้ฟังคลิปนี้ก่อนครับคลิปนี้จะเป็นการทำนายนะครับบุคลิกนิสัยของคนที่เกิดในราศีพฤษภครับราศีพฤษภนั้นนะครับมีสัญลักษณ์เป็นรูปวัวนะครับแล้วก็เป็นวัวที่เรียกว่าเป็นวัวนักสู้นะครับพี่วัวนักสู้เนี่ยมีนิสัยที่เป็นขี้หึง ขี้หึงเป็นที่หนึ่งนะครับนำหน้าทุกราศีเลยนะครับดื้อเงียบ นะครับพูดไปเหอะจะไม่ทำสักอย่างนะคนราศีพฤษภเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าให้คนราศีพฤษภนั้นโกรธนะครับพี่วัวเขาโกรธแบบวัวกระทิงสเปนได้เลยนะครับขวิดไม่เลี้ยงราศีพฤษภนะครับคือราศีแห่งความมั่นคงนะครับจิตใจสุขุมนะครับกิริยาเนี่ยสงบนิ่งนะครับแต่โคตรดื้อเลยขอบอกนะครับเป็นแบบดื้อเงียบนะครับคำสั่งไหนไม่ถูกใจคำสั่งไหนไม่ถูกเวลาราศีพฤษภครับยินดีที่จะรับฟังนิ่งๆนะครับ แต่นะครับไม่ทำตามนะจ๊ะขอบอกนะครับและขอทีนะครับอย่ามากดดันกันด้วยการแดกดันหรือว่าจะมากดดันกันด้วยบทลงโทษหรือว่าคำสั่งลงโทษอะไรนะครับนะไอ้ที่เห็นเงียบๆสงบเสงี่ยมนะครับระเบิดขึ้นมาทีเนี่ย คนราศีพฤษภหรือว่าพี่วัวของเราเนี่ยไม่สนอะไรนะครับจะย่อยยับกันทั้งคู่ก็ยอมนะครับเป็นคนแบบนี้นะฮะคนราศีพฤษภนะครับก็ค่อนข้างจะมีนิสัยที่เวลาโกรธแล้วเนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวทีเดียวนะครับ เอามุมน่ารักกันดีกว่าครับราศีพฤษภเนี่ย ในความน่ารักเนี่ยคือความเป็นมิตรมีความร่าเริงนะครับมีเพื่อนมีฝูงมากนะครับแล้วเดี๋ยวก็เป็นคนที่มีหัวใจที่เรียกว่ามั่นคงนะครับเป็นคนที่เชื่อถือได้ไว้ใจได้นี่คือมุมน่ารักของชาวราศีพฤษภนะครับ ราศีพฤษภเนี่ยจัดเป็นคนที่อนุรักษ์นิยมนะครับอีกราศีหนึ่งนะครับจิตใจดีจิตสำนึกดีนะครับยืดหยุ่นเป็นนะครับอารมณ์แน่นอนนะครับอารมณ์เนี่ยแน่นอนนิ่งๆนะครับนิ่งจนบางทีเพื่อนนึกว่าไม่สนอารมณ์คนอื่นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็เรียกว่าบางคนเนี่ยถ้าจะไปทางขรึมเนี่ยก็เรียกว่าขรึมเกินเลยขรึมเกินเลยขรึมนิ่งๆเงียบๆเลยสายขรึมเลยนะครับ ข้อดีนะครับนิสัยเหล่านี้เนี่ยส่งผลให้คนราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ มีน้ำอดน้ำทนนะครับมีความมานะพยายามเป็นเลิศนะครับทำอะไรมีหลักมีเกณฑ์นะครับเหตุผลอยู่ในกรอบอยู่ในกฎเกณฑ์ของสังคมนะครับทำอะไรหนักแน่นจริงจังนะครับเพราะเป็นราศีที่เป็นธาตุดินด้วยนะครับงานจึงไม่ค่อยแบบพลาดเท่าไหร่หรือว่าเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากนะครับขยันอดออมนะครับไม่ค่อยจะฟุ้งเฟ้อนะครับการสร้างชีวิตคือหลักสำคัญในการใช้ความคิดของคนราศีพฤษภนะครับ กลับมาที่ข้อเสียกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตำราหลายเล่มนะครับยกตัวอย่างไว้ในเป็นตัวอย่างของคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยคือตัวอย่างคืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะครับ ให้คนที่ มีกำลัง เป็นราศีพฤษภเนี่ยแรงหรือว่ามีอิทธิพลอยู่ในดวงเนี่ย นะครับ คนราศีพฤษภต้องระวังความคิดตัวเองว่า บางทีเนี่ยอาจจะดื้อหัวรั้นแบบสุดขั้วหรือทำอะไรแบบสุดโต่งแบบฮิตเลอร์ได้เลย นะครับเป็นเผด็จการได้เลยฉะนั้นระวังตรงนี้ไว้นะครับเป็นคนที่มีรูปแบบวิถีชีวิตที่ ไม่ค่อยจะเปลี่ยนตัวเองเท่าไหร่ไม่ค่อยเปลี่ยนความคิดตัวเองเท่าไหร่นะครับนะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือระวังในเรื่องของความประหยัดจนเพื่อนละอาได้นะครับเป็นคนแบบนี้นะราศีพฤษภนะอยากจะหัวเราะเป็นเสียงนักคอมเหลือเกิน โดยเฉพาะในเรื่องของความรักไม่ค่อยลงทุนในเรื่องของความรักนะครับถ้าจะจีบใครนะจะใช้ความจริงใจซะมากกว่าที่จะใช้เงินเปย์นะครับจะจีบใครเนี่ยกว่าจะควักกระเป๋าเปย์ให้ใครได้เนี่ยต้องบอกว่ายากครับยากนะครับนะเพราะว่าเขาต้องการดูที่ในเรื่องของความจริงใจมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับต้องแน่ใจก่อนว่าคนคนนี้ราศีพฤษภเนี่ยรักจริงและพร้อมที่จะให้จริงๆนะครับต้องแน่ใจก่อนว่าคนคนนี้เนี่ยจะมีโอกาสจีบติดคนราศีพฤษภถึงจะลงทุนนะครับ ในด้านของสาวราศีพฤษภนะครับจะเป็นคนที่มั่นคงนะครับจะชอบคนที่มีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่นะครับรักใครแล้วรักจริงรักใครแล้วรักเดียวนะครับก็ทำให้บางครั้งเนี่ยบางทีเจ็บปุ๊บก็เจ็บยาวที่เป็นแบบนี้เพราะว่าคนราศีพฤษภเนี่ยกลัวความเจ็บปวดหรือว่ากลัวเสียเวลาในเรื่องของความรักฉะนั้นกว่าจะรักใครเนี่ยจึงต้องใช้เวลาในระยะยาวนะกว่าจะเริ่มรักใครได้นะครับทีนี้มาดูความหมายหน้าไพ่ยิปซีนะครับไพ่ยิปซีเนี่ย หรือว่าไพ่ทารอตการ์ดเนี่ยเขาเปรียบคนราศีพฤษภไว้นะครับเป็นไพ่พระสังฆราชนะครับอาจารย์ขุนทองอสุนีณอยุธยาของผมเนี่ยบอกไว้ว่าไพ่ใบนี้เนี่ยไม่ค่อยให้โชค ในแง่ของความรักเท่าไหร่นะครับซึ่งก็ไปตรงกับนิสัยของราศีพฤษภพอดีนะครับที่รักชอบคนยากต้องใช้เวลานะครับ ถ้าคนที่ได้ไพ่ใบนี้ในตำแหน่งพื้นชะตานะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ในตำแหน่งพื้นชะตานะครับก็จะเป็นดวงประเภทที่แบบ รักเกียรติ รักศักดิ์ศรี นะครับมีขอบเขตยึดติดแบบวิถีปฏิบัตินะครับอาจจะใช้คำว่าสไตล์หัวโบราณนิดๆนะครับมักเป็นคนที่ใช้ปัญญาและบารมีเนี่ยในการแก้ปัญหาให้ตัวเองและคนอื่นนะครับสนใจในเรื่องของปรัชญาการใช้ชีวิตมีความเป็นธรรมสนใจในเรื่องของศาสตร์ลึกลับได้นะครับรักพรหมจรรย์นะครับจนถึงขั้นยึดติดประเพณีเลยถ้าดูจากหน้าไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีนะก็จะประมาณนี้ และด้วยนิสัยทั้งหมดนี้ที่ว่ามานะครับครูบาอาจารย์นะครับท่านจึงยกให้ราศีพฤษภครับเป็นราศีที่ ขี้หึงเป็นที่หนึ่งเลยครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะครับมีแฟนแล้วเกิดในราศีพฤษภแล้วเกิดทะเลาะกันเกิดงอนกันนะครับ แนะนำนะครับลองพาเขาไปทานอาหารมื้อใหญ่ๆมื้ออร่อยๆสักมื้อเพื่อเป็นการง้อเขาน่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการ ง้อราศีพฤษภครับ เอาละครับนี่คือดวงทั้งหมดนะครับพื้นฐานนิสัย นะครับชะตาของคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับใครที่ฟังจบแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับหรือว่าจะแชร์คลิปอื่นๆตามราศีให้กับเพื่อนท่านหน่อยก็ได้นะครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนในคอนเทนต์ของผมกันนะครับและติดตามกดติดตามกันไว้นะครับเพื่อพบกับคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับดวงแบบนี้จากหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ มหาเทพแห่งการเรียนรู้ราศีแห่งความละเอียดรอบคอบนักบริหารมืออาชีพผู้ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นี่คือนิยามของคนที่เกิดในราศีกันครับ สวัสดีครับผมหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับคลิปนี้ก็จะมาทำนายพื้นฐานนิสัยของคนที่เกิดในราศีกันให้กับท่านฟังนะครับ คนราศีกันเนี่ยครับใครๆก็บอกว่านี่คือราศีแห่งความเรียบร้อยนะสัญลักษณ์เป็นผู้หญิงกับรวงข้าวคนกันเป็นคนสะอาดสะอ้านนะครับเหมือนคุณหมอเหมือนคุณพยาบาลตามโรงพยาบาลนะครับเขาชอบความมีระเบียบชอบความเรียบร้อยนะครับ ผมมีเพื่อนเป็นราศีกันเหมือนกันนะครับบางคนเนี่ยดูเหมือนจะรกๆนะแต่มันจะเป็นการรกแบบ เขารู้ว่าของอะไรของเขาอยู่ตรงไหนฮะอย่าไปยุ่งอย่าไปหยิบอย่าไปเปลี่ยนที่ประจำของเขาก็แล้วกันเขารู้ของเขาเองราศีกันนะครับในหลายตำราบอกว่าเหมาะที่จะเป็นแม่บ้านหรือว่าเป็นนักบัญชีเป็นนักข้อมูลข่าวสารนะครับเป็นนักวิจัยหรือว่าทำงานโรงแรมนะครับหรือไม่ก็เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็น NGO เป็นคนที่ต้องดูแลคนอื่นไปเลยนะครับเพราะว่านิสัยเนี่ยเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบเรียบร้อยพิถีพิถันนะครับชอบดูแลบริการครอบครัวดูแลคนใกล้ชิดนะครับแล้วทำได้ดีกว่าราศีอื่นเขาซะด้วยนะครับมองโลกด้วยเหตุและผล ใช้อารมณ์น้อยครับคนที่เกิดราศีนี้ใช้อารมณ์น้อยมากนะครับ อยู่บนพื้นฐานของตัวเลขสแต็กสถิติต่างๆอยู่บนความเป็นจริงครับคนที่เกิดในราศีกันนะครับ คนราศีกันนะจะไม่ชอบการเป็นผู้นำใครเพราะแค่นิสัยตัวเองเนี่ยก็ดูแลคนอื่นเยอะแล้วฉะนั้นจึงไม่อยากจะเป็นผู้นำไม่อยากจะมีลูกน้องเพราะขี้เกียจดูแลพวกมันนะครับขี้เกียจดูแลขี้เกียจเอาใจขี้เกียจเป็นห่วงเพิ่มอีกอะแค่ภาระทางบ้านก็เยอะแล้วคนราศีกันมองแบบนี้นะครับ คนราศีกันเนี่ยจึงเป็นราศีที่เป็นเหมือนสาย support ให้กับคนอื่นเนี่ยมากกว่าด้วย คนราศีกันนะครับค่อนข้างที่จะอนุรักษ์นิยมด้วยแล้วก็ค่อนข้างที่จะพูดน้อย นะครับรักษากิริยามารยาท เจ้าระเบียบหวงเรื่องส่วนตัว พูดไปพูดมาเนี่ยอารมณ์เหมือนคล้ายๆกับครูฝ่ายปกครองนะครับ ถ้าจะให้คนราศีกันเนี่ยไปยุ่งวุ่นวาย ไปท่องเที่ยวในที่ที่วุ่นวายไปในสถานที่ที่มันแบบเสียงดังๆสถานเริงรมย์ที่มันเปิดเพลงดังๆเนี่ย อาจจะไม่ใช่บุคลิกภาพที่คนราศีกันเนี่ยจะชอบนะครับ คนราศีกันเนี่ยบางคนเนี่ยเรียกว่าไม่เอาเลยเด็ดขาดไม่ชอบเรื่องพวกนี้เลยเสียงดังหนวกหูมันไม่ชอบไปเองโดยจิตใจครับวัยรุ่นอาจจะมีบ้างแต่พอยิ่งอายุเยอะยิ่งห่างจากเรื่องพวกนี้เลยให้ไปเดินห้างยังไม่เอาเลยบางทีอ่ะขออยู่บ้านดีกว่าไปเดินห้างก็เสียตังค์ขอเก็บตัวเงียบๆดูหนังดูซีรีส์อยู่บนที่นอนง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าต้องใช้คำว่าสันโดษนะครับว่าง่ายๆเลย บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เป็นคนคบคนอื่นน้อยเพื่อนน้อยสันโดษถึงขั้นเย็นชาได้เลยนะครับ แล้วเนี่ยจะเป็นสิ่งที่คนรอบข้างอ่ะมักจะมองคนราศีกันว่า เป็นแบบนี้แหละแต่อีกตำรานึงนะครับตำราของอาจารย์มนธานีตันติสุขเนี่ย ท่านได้เขียนไว้ว่าคนราศีกันบางจำพวกบางคนอาจจะเป็นเสน่ห์แรงจากภายในจริงๆสิ่งที่ส่งผลเสียให้กับชาวราศีกันเนี่ยเพราะว่าเป็นคนที่มีระเบียบเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนละเอียดนี่แหละ เวลาที่จะวิจารณ์หรือว่าเวลาที่จะดุด่าใครทีนึงเนี่ยต้องบอกเลยว่า ปากอย่างแซบ พูดอะไรทีเจ็บแสบ จู้จี้จุกจิกกว่าทุกราศีเลย หรือหากไปดูข่าวบันเทิงข่าวเกี่ยวกับดารานะแต่ถ้าเกิดว่าคนราศีกันให้ความสนใจเรื่องพวกนี้ให้ความสนใจในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์วงการบันเทิงนะเวลาไปเจอดาราคนไหนที่มันไม่อยู่ในครรลองครองธรรมไม่อยู่ในกรอบไม่อยู่ในระเบียบหรือทำอะไรที่มันสุดโต่งดูแย่จนเกินไปเนี่ย คนราศีกันจะเป็นอีกราศีหนึ่งที่วิจารณ์ดาราพวกนี้ได้อย่างแซ่บมากได้อย่างออกรสออกชาติมากๆเลย และด้วยความเจ้าระเบียบนี่เองครับที่ส่งผลในเรื่องของความรักด้วยเช่นกันทำให้ดวงของความรักเนี่ยไม่ค่อยจะอยู่ในมาตรฐานสักเท่าไหร่นักบางคนจึงใช้ชีวิตคนเดียวนะครับใช้ชีวิตโสดคนเดียวไปเลยนานๆดีกว่ามีคู่มีแฟนอีกฝั่งหนึ่งถ้าจะทนเราไม่ไหวหรือว่าไม่ชอบใจอะไรในตัวเราก็จะเป็นเรื่องที่เราเข้าไปจู้จี้หรือว่าเข้าไปจัดระเบียบชีวิตเขามากจนเกินไปนี่แหละครับและการจู้จี้จับผิดนี่แหละครับที่บางครั้งอาจจะทำให้เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนราศีกันเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักมีการเลิกลาหย่าร้างกันไป ทีนี้มาดูความหมายจากหน้าไพ่กันบ้างเป็นไพ่เฮอร์มิสเป็นไพ่ของพระฤาษีนะครับเป็นตัวแทนของผู้ที่มีความมุ่งมั่นมีความศรัทธาแรงกล้าเมื่อจะทำอะไรก็ทุ่มเทให้กับสิ่งนั้นนะแม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็จะลุยไปด้วยความเพียรนะครับเป็นที่ตั้งนะครับ เป็นแบบไปช้าๆแต่รอบคอบเนาะชีวิตของคนราศีกันนะครับมักจะถือสันโดษมักจะปลีกวิเวกมีโลกส่วนตัวนะครับแล้วพอเป็นไพ่พระฤาษีปุ๊บ คนราศีกันเนี่ยก็จะเป็นคนที่สนใจในเรื่องของศาสนาในเรื่องของปรัชญาในเรื่องของสิ่งลี้ลับสิ่งที่ เป็นเรื่องของทางจิตวิญญาณมากๆเช่นในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมการค้นหาความหมายชีวิตการค้นหาคุณค่าของชีวิตค้นหาแสงสว่างให้ตัวเองการเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณให้กับคนอื่นก็ขอให้คนราศีกันนะครับบรรลุให้ได้แล้วกันนะจะได้มีความสุขมากๆนะครับสาธุนะครับเอาละครับนี่คือพื้นฐานลักษณะนิสัยของคนที่เกิดราศีกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยถือว่าเป็นค่าครูก็แล้วกันใครที่แชร์ให้จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสามารถแชร์คลิปในราศีต่างๆเนี่ยให้กับเพื่อนๆหรือว่าคนในครอบครัวท่านได้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าเจ้าแห่งเหตุผล คนที่มีนิสัย ช้าแต่ชัวร์ เจ้าแห่งความมัธยัสถ์อดออมนี่คือนิยามของคนที่เกิดราศีมกรหรือว่ามังกรครับ สวัสดีครับผมหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์คลิปนี้ก็จะมาทำนายพื้นฐานลักษณะนิสัยของคนที่เกิดราศีมกรหรือว่าราศีมังกรนะครับเป็นคนที่เน้นในเรื่องของการวางรากฐานความมั่นคงความยั่งยืนนะครับมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนคล้ายๆกับสโลแกนรัฐบาลที่ผ่านมานะครับจะคิดจะทำอะไรต้องใช้เหตุผลมากกว่า ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะครับออกแนวหัวโบราณเสียด้วยซ้ำนะครับทำอะไรละเอียดคิดอะไรละเอียดในการทำงานนะครับ คนราศีนี้เนี่ยจะรอบคอบมาก จนบางครั้งเนี่ย อาจจะกลายเป็นคนย้ำคิดย้ำทำได้ เป็นคนราศีที่เล็งเป้าหมายอะไรก็เล็งสูงครับ ไม่ว่าตัวเองจะมาจากฐานะแบบไหนแต่จะมีความมุ่งมั่นนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวไปให้ได้อย่างใจฝันเลยนะครับต่อสู้ด้วยมือของตัวเองเกี่ยวพันกับความยากลำบากมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะครับแต่ก็จะสามารถ ลุยขึ้นมาตั้งตัวเป็นของตัวเองได้ นะครับ เรื่องของความรักของคนราศีมังกรนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงที่เกิดในราศีมังกรเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าต้องดูทั้งความถูกใจต้องดูวิทยาฐานะการเรียนเข้าใจเข้ากันได้ในทุกๆมิติของชีวิต ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะจีบสาวราศีนี้นะคุณจะต้องพยายามทำโปรไฟล์ตัวเองเนี่ยให้ดีพอสมควรเลยนะครับไปมั่วๆไม่ได้กับเขานะและผู้หญิงที่เกิดราศีนี้เนี่ยมักจะเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงแม้แต่เรื่องของการทำงานก็จะต้องประสบความสำเร็จให้ด้วยตัวเองให้ได้นะครับไม่มีใช้ทางลัดสำหรับคนที่เกิด ราศีมังกรโดยเฉพาะสาวๆข้อดีของทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงในเรื่องความรักนะครับ คนราศีมังกรเนี่ยมักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเจ้าชู้ครับถ้าคบใครแล้วก็จะเล็งในเรื่องของความรักที่มันยืนยาวมากกว่า นะครับแม้คนรักจะทำผิดก็จะหาเหตุผลมาช่วยมารองรับแล้วก็อยากจะหาเหตุผลให้มันเป็นรักมั่นรักเดียวให้อยู่กันยาวๆนะครับ ตอนวัยรุ่นอาจจะมีความเจ้าชู้เล็กๆบ้างนะครับแต่ก็ไม่เยอะเท่าราศีอื่นนะแต่พอเข้าวัยกลางคนแล้วเนี่ยเรียกว่าจะจีบจะพูดจะเปิดใจให้ใครทีเนี่ยฟอร์มเยอะมีฟอร์มแน่นอนทีนี้มาดูตามหน้าไพ่กันบ้างนะครับหน้าไพ่ใช้ไพ่ Devil อันหมายถึงกิเลสตัณหาแรงยั่วยุ ความเอาแต่ความสำราญใจส่วนตัวนะครับคนราศีนี้จึงต้องระวังเรื่องกิเลสยั่วยุไว้เยอะๆตอนเด็กๆอาจถูกชักนำได้ง่ายนะครับหากดวงชะตานะครับเกิดมาในที่ที่มันไม่ดีแหล่งที่มันไม่สมประกอบแหล่งที่มันเป็นที่อโคจรนะครับประเภท ชุมชนแออัดอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะหลงผิดติดยาได้เลยนะครับติดของนะแต่ไม่ใช่ติดแบบระดับกระจอกกระจอกนะคนประเภทนี้จะติดแล้วทันทีก็จะเป็นแบบประเภท หัวเรือเป็นเจ้าพ่อเป็นอะไรอย่างนั้นไปเลยเหมือนที่เราได้ยินได้ฟังกันใน YouTube นะครับ นะอันนี้แค่ยกตัวอย่างขึ้นมาให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ ในด้านดีของไพ่ Devil เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นคนที่ใจดีเนี่ยก็จะดีใจหายเลยเวลาใจดีดีใจหาย เวลาใจร้าย คนราศีนี้ก็จะร้ายสุดขั้วเช่นกันขออนุญาตติดเลทนิดนึงนะครับคืออาจารย์ขุนทองเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้ในพื้นชะตาเนี่ย มักจะมีไฝฝีขี้แมลงวันในที่ลับด้วยข้อดีอีกอย่างของคนที่เกิดในราศีนี้นะครับก็คือเป็นคน ราศีที่ดูแลครอบครัวดีมาก ไม่ให้อดเลยรับผิดชอบ แต่ข้อเสียของคนที่เกิดในราศีนี้ต้องระวังในเรื่องของการที่เราเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปยืนบนพื้นฐาน วิธีคิดของตัวเองมากเกินไปแล้วก็อย่าไปบังคับคนอื่นให้ได้ดั่งใจเรามากนักนะครับ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ขุนทองอัศนีณอยุธยาบอกไว้ด้วยว่าราศีนี้เป็นอีกราศีหนึ่งที่ขี้หึง ต้องหาคู่หาแฟนคนที่เกิดในราศีกันย์หรือว่าราศีพฤษภจะดีกว่านะครับอันนี้อาจารย์ขุนทองอัศนีณอยุธยาฝากแนะนำมา ส่วนตัวผมเองนั้นขอแนะนำคนที่เกิดในราศีนี้ว่าขอให้หมั่นสวดมนต์ทำสมาธิบ่อยๆแล้วชีวิตคุณจะ perfect ขึ้นมาเองเลยครับ เอาละครับนี่คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดในราศีมังกรหรือว่ามังกรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดอะไรก็แล้วแต่ไว้ด้วยนะครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันหรือว่าแชร์คลิปราศีอื่นๆแบ่งปันให้เพื่อนเพื่อนของคุณด้วยก็ได้สำหรับในคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ